อ้าว ปีนได้ไหมลูก อ่ะช้าช้า ช้าช้าๆ จะตกไหมเนี่ย อ่ะค่อยๆ
แม่ไหน
เอาใหม่ เอาใหม่ เกือบได้แล้ว เอาใหม่สิลูก โอเค เมื่อวานหนูยังปีนได้เลย เอาใหม่
อันนี้มันยาวไปเกินอ่ะ
ไม่ใช่ มันก็คืออันเดียวกัน เมื่อวานหนูยังปีนได้เลยลูก try again อ่า
วันมูถ่าย
โอเค one more time อีกครั้งหนึ่งเอาเลย no เอาไม่เป็นไร เอาเลย อ่า ช้าช้า slowly โอเค ครับ ถูกต้องแล้ว อ่า มือจับไว้ อ่า ขาข้างนี้ เอา เอามือซ้ายจับต่อ โอเค อ่า <laughs> good boy เก่ง ไปไหนละ ไปไหนละ อ่ะไททันสไลเดอร์นี้สิ
ไม่อ่ะ
ฮะ
เอามือจับ
อ่ะจะไปนี้อ่ะออกมาสิ ไหนมือเหรอ อ่ะ check your hand โอเค อ่ะ ออกมาสิ ไออีกเหรอ โอเค อ่ะ your hand อ่ะ ออกมาสิ มาสไลเดอร์อันนี้สิแล้ว ว้าว ฮัลโหล อ่ะไหนมาตามาสไลเดอร์อันนี้แล้ว อันนี้ไง มาเร็ว สไลเดอร์เร็ว อ่ะ อ่ะ สไลเดอร์ลงมาเลย ว้าว สนุกไหม